Excuse me. <clears throat> Um, is anyone sitting here?
พูดอะไรอะแต่เขาหล่อมากเลยแก ตอบ yes ไปก่อนละกัน yes yes yes
Oh, that's bad. I thought no one was sitting here. I was planning to treat you a drink. Oh, sorry.
Oh my god ทำไมเขาไปอะฉันทำอะไรผิดฉันทำอะไรผิด
ลูกสาวคะ โอกาสนะคะนานๆมาทีทำไมปล่อยให้หลุดมือไป รู้ไหมคะว่าเขาพูดว่าอะไร
พูดอะไรคะ
Excuse me, does anyone sit here? มันแปลว่าขอโทษนะครับ มีคนนั่งตรงนี้หรือเปล่าครับ เราได้ไม่ตอบว่า yes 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 อ้าวตายเขาก็ไปสิคะ แล้วเขาก็ยิ่งตอบกลับมาว่า oh that's bad มันแย่จังเลย I thought no one sitting here. ผมคิดว่ามันไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ I was planning to treat you a drink. เขาอะอุตส่าห์ plan ว่า เขาจะซื้อน้ำมาเลี้ยง ซื้อกาแฟมาเลี้ยง treat you a drink.
แม่อย่างนี้หนูจะน็อกไหมเนี่ย
No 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 มันมีวิธีแก้ เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้นะคะ
โอเค
A few moments later.
Excuse me.
Oh, yes.
The seat over there is no longer occupied. Would you like to sit over there instead?
Oh, that's sweet.
อ๋ออะไรหวานๆอะ
Oh my god That's sweet เป็นสำนวนนะคะ มันแปลว่า awesome ดีจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรหวานๆนะคะ ลูกเอ้ย
แม่ ถ้าหนูอยากขอเขาเป็นแฟนอะหนูต้องพูดว่าอะไรเหรอคะ
Oh my god. No, that's too fast, okay. กุลสตรีไทย